ใส่ชุดอ่าเรียกชุดป้องกันชุด พี อี นะก่อนเข้าไปครบสูตร นะครบสูตรเราไปแล้วเข้าไปปุ๊บปฏิบัติงาน ไปปฏิบัติงานเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาอีกอีกอีกฟากหนึ่ง อีกฟากหนึ่งก็จะถอดชุดถอดชุดนี้แล้วก็เอาไว้ใน ขยะติดเชื้อแล้วก็ออกมาก็อาบแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ วนมาก็ ส่วนที่หนึ่งที่ว่าจะถ้าลงเวรก็กลับบ้านไปเลยแต่ส่วนคนที่มาทำงานต่อก็หมุนเข้ามาที่เก่าที่ไม่ ที่ไม่ไม่ไม่ซ้ำที่เดิมครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานนี่ก็ จะได้รับการฉีดวัคซีน ก่อนที่มาปฏิบัติงานนี้ก่อนวัคซีนที่
Detection ก็คือว่าต้องต้อง ต้อง detect ให้ได้แล้วก็ low risk ไม่มีเบาหวานไม่มีความดันไม่มีอะไร แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีคนไข้บางส่วนที่มีโอกาสที่จะ ติดติดไว้ตรงนั้นละนะครับติดไว้บนเคาน์เตอร์ละคนไข้รู้สึก agitate นะครับ